ขอเชิญรับชม วิดีทัศน์ของ Young Smart Farmer ดีเด่น ระดับอำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น ประจำปี 2568
สวัสดีครับ ผมนายชนะชัยซุยกระเดื่อง ชื่อเล่นติงเล่นะครับ อายุ 38 ปี สถานะโสดครับผม ก็อยู่ตำบลเนินฆ้องอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับผม ก็จบการศึกษาระดับปวส สาขาออกแบบเขียนแบบการผลิตนะครับ ก็ทำงานอยู่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมสุรานารีนะครับผม ก็เป็น QA เกี่ยวกับบริษัทผลิต ชิ้นส่วนรถยนต์นะครับผม ก็ ทำเกษตรมาแล้ว 11 ปีนะครับ ก็ ออกจากงานมาทำเกษตรนะครับ ก็เหตุผลที่กลับ บ้านมาทำเกษตรนะครับ ก็คืออยากกลับมาพัฒนาเกษตรต่อสานต่อ พ่อแม่นะครับผม
หลักการทำงานและความสำเร็จของนายชนะชัย ซุยกระเดื่อง ความสำเร็จของนายชนะชัยไม่เพียงทักษะทางการเกษตรเท่านั้น แต่เกิดจากหลักการทำงานที่มั่นคงในความดี มีจิตอาสา เสียสละเพื่อส่วนรวม พร้อมแบ่งปันความรู้ และเป็นแบบอย่างที่ดีในชุมชน ทำให้ได้รับการยอมรับในฐานะ Young Smart Farmer ตัวจริง ทักษะการสื่อสารและการถ่ายทอดความรู้ นายชนะชัย โดดเด่นในการสื่อสาร ถ่ายทอดแนวความคิดการเกษตรได้อย่างชัดเจน เข้าใจง่าย และเป็นวิทยากรที่ได้รับความไว้วางใจ ใช้สื่อออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เชื่อมโยงเกษตรกรสู่โอกาสใหม่ในยุคดิจิทัล ความเข้าใจในแนวคิดและนโยบาย Young Smart Farmer นายชนะชัยเข้าใจแนวคิดและนโยบายโครงการ Young Smart Farmer อย่างลึกซึ้ง สามารถปฏิบัติงานตามแนวทางกรมส่งเสริมการเกษตรได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่าย YSF ที่ส่งเสริมเกษตรกรรุ่นใหม่ให้เติบโตทั้งในชุมชนและระดับประเทศ การสร้างแบรนด์และคุณภาพสินค้า นายชนะชัยให้ความสำคัญกับการสร้างแบรนด์สินค้าเกษตรแปรรูป ไร่เพลินออร์แกนิกฟาร์มที่มุ่งเน้นคุณภาพและความปลอดภัย โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์มันหวานญี่ปุ่น ซึ่งสร้างความเชื่อมั่นและมูลค่าเพิ่มในตลาดยุคใหม่ได้อย่างยั่งยืน มาตรฐานสินค้าและความปลอดภัย ผลิตภัณฑ์ของนายชนะชัยผ่านการรับรองมาตรฐาน GAP ซึ่งยืนยันคุณภาพและความปลอดภัย สร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้บริโภค เปิดประตูสู่ตลาดที่กว้างขึ้น ทั้งในระดับชุมชนและประเทศ การพัฒนาผลิตภัณฑ์และเพิ่มมูลค่า ใช้เทคโนโลยีตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ แปรรูปผลิตภัณฑ์ในฟาร์ม เช่นกล้วยตาก มะตูมอบแห้ง และข้าวเกรียบมันหวานญี่ปุ่น เพิ่มมูลค่า ลดของเสีย และสร้างรายได้อย่างยั่งยืน มาตรฐานสินค้าและความปลอดภัย ผลิตภัณฑ์ของนายชนะชัย ผ่านการรับรองมาตรฐาน GAP ซึ่งยืนยันคุณภาพและความปลอดภัย สร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้บริโภค เปิดประตูสู่ตลาดที่กว้างขึ้น ทั้งในระดับชุมชนและประเทศ การประชาสัมพันธ์และจำหน่ายสินค้า นายชนะชัยใช้สื่อออนไลน์ เช่น Facebook และ LINE พร้อมช่องทางตลาดชุมชน และกิจกรรมออกร้าน สร้างการรับรู้และยอดขายที่ต่อเนื่อง ให้กับสินค้าแบรนด์ไร่เพลินใจออร์แกนิกฟาร์ม การบริหารจัดการการผลิตและตลาด เขาบริหารการผลิตและตลาดอย่างเป็นระบบ ใช้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจ พร้อมโปรโมทผ่าน Facebook เพจมันเทศญี่ปุ่นขอนแก่น เพื่อเข้าถึงผู้บริโภคได้อย่างกว้างขึ้น สร้างความยั่งยืนทางธุรกิจเกษตร บทบาทพัฒนาชุมชนและวิสาหกิจชุมชน นายชนะชัยมีบทบาทจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรกร ร่วมแปรรูปผลิตผล สร้างรายได้ สร้างงาน ลดว่างงาน และยกระดับคุณภาพชีวิตชุมชนอย่างยั่งยืน รางวัลและการยอมรับ เขาได้รับรางวัลและการยอมรับจากหลายหน่วยงาน สะท้อนความตั้งใจและคุณภาพงาน ผลงานได้รับการเผยแพร่ในสื่อโทรทัศน์และโซเชียลมีเดีย สร้างแรงบันดาลใจแก่เกษตรกรรุ่นใหม่ทั่วประเทศ ความเป็นผู้นำและการสนับสนุนเทคโนโลยีใหม่ นายชนะชัยเป็นต้นแบบของเกษตรกรบ้านฝาง สร้างแรงบันดาลใจด้วยการส่งเสริมแนวคิดและเทคโนโลยีใหม่ๆ เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและการตลาด ช่วยให้ชุมชนเติบโตอย่างยั่งยืน ศูนย์เรียนรู้และสถานที่ศึกษาดูงาน เขาจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ที่ถ่ายทอดความรู้อย่างต่อเนื่อง เปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วน เช่นนักเรียน นักศึกษา หน่วยงาน และเกษตรกร ศึกษาและฝึกปฏิบัติพัฒนาทักษะ พร้อมส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ และนวัตกรรมเกษตร การเชื่อมโยงเครือข่าย Young Smart Farmer นายชนะชัยมีส่วนร่วมในกิจกรรม YSF ทุกระดับ ตั้งแต่อำเภอ จังหวัด เขต และประเทศ เน้นสร้างเครือข่ายแข็งแรง เปิดโอกาสแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ ขับเคลื่อนเกษตรกรรมไทยสู่ความยั่งยืน การบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่าย เขาขยายเครือข่ายกับสพก แปลงใหญ่ หน่วยงานรัฐ และเอกชน เน้นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ขยายตลาด และเป็นวิทยากรบรรยาย ปลูกมันเทศญี่ปุ่น และใช้ระบบโซลาร์เซลล์ ส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียง และไร่นาสวนผสม ที่ตั้งแปลงและประวัติฟาร์ม นายชนะชัยเป็น Young Smart Farmer ขอนแก่น ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2561 ดูแลฟาร์ม ไร่เพลินใจชนามันหวานญี่ปุ่น ตั้งอยู่ตำบลโนนค้อง อำเภอบ้านฝาง ห่างจากอำเภอบ้านฝางประมาณ 10 กิโลเมตร การผลิตที่เกื้อกูลต่อสิ่งแวดล้อม เขาปลูกพืชแบบเกื้อกูล ใช้วัสดุเหลือใช้ทำปุ๋ยหมัก ใช้น้ำหมักชีวภาพแทนสารเคมี ปล่อยแมลงศัตรูธรรมชาติควบคุมศัตรูพืช ปลูกไม้ยืนต้นคลุมดิน รักษาความอุดมสมบูรณ์ของดินและน้ำ ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน การขับเคลื่อนตามแนวคิด BCG โมเดล นายชนะชัยนำแนวคิด BCG โมเดลมาใช้ครบวงจร ตั้งแต่ เศรษฐกิจชีวภาพ ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมเกษตรอัจฉริยะ เศรษฐกิจหมุนเวียน โดยใช้วัสดุเหลือใช้ทำปุ๋ยอินทรีย์ และน้ำหมักชีวภาพ ลดมลพิษ เศรษฐกิจสีเขียว ทำเกษตรยั่งยืนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการผลิตและแปรรูปที่รักษาคุณภาพสินค้า และสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้บริโภค
ค่ะ
ครับส่วนนวัตกรรมที่เราใช้ในแปลงนะครับ ก็จะมีการใช้โซลาร์เซลล์ในระบบการให้น้ำของมันหวานญี่ปุ่นนะครับ
อืม
เป็นระบบน้ำหยดแล้วก็โซลาร์เซลล์ที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ประกอบเองขึ้นเองนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นการ ประกอบ งานช่างนะครับ ผม สามารถทำขึ้นเองได้นะครับ ผมแล้วก็มีการใช้ไฟฟ้าส่องสว่างในไร่นะครับ เกี่ยวกับการ ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็มีการใช้รถไถนะครับ ผม รถไถ ในการไถพรวนดินกำจัดหญ้ากำจัด วัชพืชนะครับ ผมก็จะมีการพรวนแปลง พรวนแปลงพรวนปุ๋ยหมักเข้าแปลงนะครับ ผมด้วยรถไถนะครับ ครับผม ก็ได้กลับมาทำเกษตรที่บ้านนะครับ ผม ก็เหตุผลที่กลับมาทำเพราะว่าอยากพัฒนาเกษตรต่อจากพ่อแม่นะครับ แล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวครับผม ก็สิ่งแรกที่ทำในการทำเกษตรนะครับ ก็คือปลูกข้าวปลูกอ้อยก่อนนะครับ แล้วก็เกิดปัญหาว่า ราคาตกต่ำครับผม ก็จึงเกิดเป็น อยากปลูกมันเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ได้ปลูกมันเทศญี่ปุ่นหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ก็ ครับก็ได้ปลูกมันเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ ปลูกไปสักพักหนึ่งก็เจอปัญหาหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาการตลาดปัญหาการผลิตนะครับผม ก็จึงได้หาพี่เลี้ยงนะครับ โดยการเข้าไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านฝางนะครับผม ก็มีเจ้าหน้าที่เกษตรเข้ามาแนะนำให้ความรู้ในเรื่องของการผลิตนะครับว่าและได้เข้าร่วม Young Smart Farmer เมื่อปี 2561 นะครับผม ก็เป็นศูนย์บ่มเพาะของอำเภอบ้านฝางนะครับ ก็ดำรงตำแหน่งเป็น ประธาน Young Smart Farmer ของอำเภอบ้านฝางครับผม ก็เมื่อได้ปลูกมันเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีมันเทศญี่ปุ่นสายพันธุ์ส้มโอกินาวาม่วงโอกินาวาเบนิฮารุกะ คุริโคกาเนะนะครับผมแล้วก็พันธุ์สีม่วงอีกม่วง Purple Sweet แล้วก็มูราซากิครับผม โดยการปลูกมันเทศญี่ปุ่น ที่มีสำนักงานเกษตรอำเภอเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ก็จะมีการทำจัดการตลาดไม่ว่าจะเป็นการขายออนไลน์นะครับ ผมผ่านเพจมันเทศญี่ปุ่นขอนแก่นนะครับ ผมก็ ผลปรากฏว่าขายดีนะครับ <laughs> มันเทศญี่ปุ่นในแบรนด์ชนา มันหวานญี่ปุ่นนะครับ ผมก็มีการทำวิสาหกิจชุมชน แล้วก็ ทำหยุดก่อน ก็ทำเป็นวิสาหกิจชุมชน แล้วก็มีโอกาสได้เป็นวิทยากรของธกส.แล้วก็ ของเอกชนหลายแห่งนะครับ ผม ก็มีคนเข้ามาศึกษาดูงานในแปลง หลากหลายนะครับ จากทุกทิศทั่วไทยนะครับ ผม ก็มีการมาเรียนรู้เรื่องของการ ปลูกมันหวานญี่ปุ่นเพื่อเชิงพาณิชย์นะครับ ผมแล้วก็ปลูกเป็นเกษตรผสมผสานนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำ EM การทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ การทำ ปุ๋ยหมักใบก้ามปูฮอร์โมนไข่นะครับ ผมแล้วก็ การปลูกมันญี่ปุ่นของเรานะครับ ก็จะมีการปลูกแบบ GAP นะครับ แล้วก็จะมีการปลูกแบบเกษตรอินทรีย์นะครับ ผมโดยการใช้ ฮอร์โมนไข่นะครับ ผมเพื่อบำรุงหัวให้หัวใหญ่แล้วก็หวานนะครับ ผมแล้วก็มีการใช้ ปุ๋ยหมักใบก้ามปูในช่วงของการ บำรุงต้นในช่วงแรกนะครับ ผม ก็ในส่วนของการแปรรูปมันหวานญี่ปุ่นนะครับ ก็จะสามารถทำได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมันหวานญี่ปุ่นอบโอ่งนะครับ ข้าวเกรียบมันม่วงซาลาเปามันม่วง แป้งมันม่วงนะครับ ผม ก็ทำได้เยอะนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการแปรรูปมันหวานญี่ปุ่นนะครับ ผม อันนี้เป็นข้าวเกรียบมันส้มโอกินาวานะครับทำจากมันส้มโอกินาวานะครับ ผม ก็จะเป็น สินค้าของเรานะครับ ผมแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นมันม่วงญี่ปุ่นนะครับ ครับ ก็จะสาธิตวิธีการปลูกมันหวานญี่ปุ่นนะครับผมอันนี้เป็นไม้แทงรูนะครับอันนี้เป็น stopper นะครับซึ่งเราจะหยุดตรงนี้ ครับผมเพื่อให้ได้ระยะของความลึกเท่ากันนะครับผม การปลูกเราก็จะเสียบ เฉียงนะครับผม45 องศาครับแล้วก็ปลูกชิดขอบฝั่งนี้นะครับผมเพื่อให้ หัวมันตอนที่เขาลงหัวนะครับ ตอนที่เขาลงหัวเขาจะดินแตกตรงนี้ง่ายนะครับผม ก็เดี๋ยวสาธิตกันเลยครับ นี่ครับ แทงรูนะครับผม ครับแล้วก็จะ แทงรูเข้าไปให้สุดร่องเพื่อที่ให้เกิดความรวดเร็วนะครับผม ขั้นตอนต่อมาคือหรือว่าคนที่สองนะครับที่มาช่วยปลูกนะครับผม ก็จะเป็นคนที่ เสียบยอดมันลงไปใน หลุมนะครับ นี่ครับผม ก็เสียบลงไปครับ คนที่สามนะครับหรือว่าเราจะมาทำรอบที่สามโดยการปิดหลุมนะครับผม ก็เหยียบเลยครับ เดินเหยียบเลยครับ
อันนี้ง่ายดี อืม มารับจานคือรับจานเลย
ก็เสร็จขั้นตอนของการปลูกแล้วนะครับ ก็จะใช้เวลา5 วันนะครับมันก็จะเริ่มแทงยอดใหม่ขึ้นมานะครับผม แล้วก็จะขุดตอนอายุ3 เดือนนะครับ